โอ้ย สองแม่ลูกนี่พากันเบิ่งหยังเนาะ คือเขามาคอมเมนต์แท้เนาะ
ดูปู่เล่นสงกรานต์ค่ะ ม่วนม่วน
อันนี้เบิ่งตอนไปเที่ยวหนองเลิงอะนะ ตอนไปล่องแพหนองเลิงอะนะ
อยู่ไส
หลาย
สงกรานต์ปีนั้นบ่
หนองเลิงไง ไปเที่ยวหนองเลิง ล่องแพหนองเลิง พรเจริญนะ
โอ้ย มา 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 มาให้ข่อยเบิ่งนำแน่
เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
อันนี้กล้องเรา วิดีโอ มันเป็นวิดีโอ
รอกันเลยพี่น้องเอ้ย
มันก็ยังเล่นคัก
ไปไสค่ะ
โอ้ สิมาล่องแพค่ะ บ่เคย ครั้งแรกในชีวิตเลย
แต่ว่า
สิเมาคืนบ่บุนี่
แต่ว่า
บ่ได้เตรียมยาหม่องยาอมยาดมยาลมมานำจ้อย
ไปไหนครับ
เออ คุณพยาบาลก็มีอยู่ ว่าเป็นหยังดอกหว่า
มีพยาบาลอยู่
เออ พยาบาลคือเว้าจังซั่นว่า แต่พยาบาลสิวินก่อนหมู่ซะติ
ไปไหนคะ ขาออกไปแล้วมันก็นิ่ง
บ่แล้ว คุณพยาบาลนี่แต่ขึ้นรถมันก็วินดิ
อู้ ทำไมสะ
สาไม่เห็นหน้าเล่นตรงนั้นเลย
เอาเลิกๆ รถ
เล่นเลย
กะยามัน
มันเล่นสบายเลยตา
จ้า จ้า เอาพอดีพอดีเลย ให้เด็กน้อยเล่นนี่ บ่ต้อง
บ่ เลิกก็บ่เป็นหยัง มันอยู่ในเมียนฮ่มอยู่
ถ้ามันเลิกมันหลายพุ่นแล้วว่ามันแออัด
แออัดก็บ่เป็นหยัง
เป็นหยัง
เออ ไปแล้วครับ แพสิออกแล้วครับ จะไปไหนครับ
ไปไหนไป
เอา GPS บอกไหม
ตกลงโทรศัพท์คุณหาเจอหรือยัง
ยังครับ
แหมมันหายแล้วมั้ง
เออ
มันหน้าแตกหน้าบุ้มเลยจังเลย
<laughs> คนไหนนะ
พอดีซื้อเอาใหม่จะถูกหวยอยู่
ออกแล้วครับ
มันอยู่รถมันเป็นยังไงมันคือเลย
แต่ว่าชอบเลยล่ะ
แต่ว่าโทรมันบ่ติด
ตอนแรกติดอยู่ตอนสองไม่ติด
สงสัยมีคนเก็บได้ ตอนแรกมันติดอยู่ว่าซั่น
เอามาจากคนเนี่ยนับไปเลย
11 คนค่ะ
นับไปเลย เอาคุณธนิสาคุณคือเงียบซิบเงียบแท้คือว่าจำมวนแท้นอกบัดนี้นะ
แต่คือว่างัดตั้งงัดตั้งงัดเนี่ย ให้เลี้ยวไปก่อน
เออ
ให้เลี้ยวไปก่อน
อุ้ยมีปลา
ในปลา
แม่คือบ่ใส่ชูชีพใส่ชูชีพอยู่ใส่ลองใส่ให้แม่
ชูชีพเพราะว่าอยู่คุณใส่บ่ได้
นั่น ไปหยังคือใส่บ่ได้
ใส่บ่ได้
แต่มาเบิ่งดูมันใส่เบิ่งดูมาคนนี้
อันนี้พ่อซื้อมาให้จากต่างประเทศ
บ่
โอ้โหขึ้นมาไกลแล้ว
เมื่อก่อนพ่ออยู่ต่างประเทศตั้ง2 วัน เพิ่งเจอหน้าพ่อ
พ่อไปรดน้ำพ่อด้วย ยังก่อนที่ถนนนะพ่อเป็นตำรวจพ่อมีเวลา
อากิมิทาจะไปไหน
พาลูกไปรดน้ำด้วย
เอาพี่เงียบแถวไม่จะพูดเงียบว่าโอ้ เตรียมพร้อมแล้ววะครับ
ที่จริงก็น่าเล่นอยู่นะสระว่ายน้ำอ่ะ
ที่จริงก็น่าเล่นอยู่แล้วแต่นะ
ตอนแรกมันเล็ก
ลงดีๆนะอย่ากระโดดมันจะไปถึง
ไปนั่งไงกัน
ค่อยๆลงบันได
ออกไปก่อนออกไปก่อนมันยังดำอยู่
ตัวยังดำอยู่
เออนั่งนั่งกันลงไปนั่งก็ได้ลงมานั่งก็ได้ลงมานั่งก็ได้
ลงไปนั่งเล่นได้อยู่ลูก
ตรงขอบมันน่ะตรงขอบมันน่ะลูก
อ่ะครับ
บันไดมันน่ะ
เพี่เขามีสาว่ายน้ำเด็กน้อยพ่อโอ้ยคือดีเลยวะ พวกแบบไป
มาเนี่ยมาเนี่ย
เอา
เฮ้ยอยากลงแล้วอ่ะ ลงกลางกลางอยากลง เออตรงกลางกลางนั่นแหละเจ้าภาพเคยลง
โอ้
ว่าจะไปนั่งตรงบันไดอยู่อ่ะ เดี๋ยวสักพัก
อัตราค่าบริการแพชั่วโมงแรก300ชั่วโมงต่อไป101เหมาทั้งวันลำละ
นั่นแหละนะว่าน้ำ
1,100ส่งอาหารเข้าห้องน้ำเที่ยวละ20 บาท
ไม่มีงูเข้ามาแน่นอน
โอ้
ไหน
เอา นอนอะไรกับมีบาทนี่
อันนี้ก็สินอนคือกันละจ้า พอดีกันเอ้ย
ให้แต่ลิงรูเล็ก พี่ไม่หรอกเสียอะไร
อย่าตายน้ำนะสองคนนั้นนะ เอาไอ้เพชรเนี่ย พี่เพชรเนี่ย
ใส่เสื้อชูชีพมานะ
เอาเสื้อชูชีพใส่ให้ลูกให้ดู
ใส่เสื้อ
เอามันใส่เท่ๆ
มันมีข้ออยู่บ้านวะ
มีอยู่แต่ใส่ถ่ายรูปแม่ใส่เท่ๆนี่แม่
ผมเลี้ยงใส่เสื้อชูชีพเลย
ใหญ่
ให้ปู่พจน์ใส่ให้
ลงไปเดี๋ยวมันก็ขาถึง ขาลงไปให้ดูนะ ถึงยังตรงกลาง
เอาทำไม
ของที่ไม่ขาดนะ
สำหรับคลิปนี้พ่อตู้นิจขอลาไปก่อนเด้อถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อ บ๊ายบายขอบคุณครับ